ช่วงเวลาที่หวั่นไหว วันนี้เขาก็เดินผ่านไปเฉยๆเหมือนเคย มีวิธีไหนที่จะทำให้เขาหันกลับมามองบ้างนะ เวลาที่ต้องการดูแล ความเต่งตึงที่เอ่อล้นมาจากภายใน กระจ่างใสเปล่งประกาย Atomy Daily Expert Mask อุดมไปด้วยสารประกอบของสาหร่ายทะเลจากธรรมชาติ สบายผิว เมือกจากธรรมชาติที่อัดแน่นไปด้วยอาหารผิว มาสก์ที่ต่างตั้งแต่แผ่นมาสก์ส่วนประกอบของกรดไฮยาลูโรนิก และแร่ธาตุอันอุดมสมบูรณ์จากน้ำทะเลลึกฮาวายจะเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างเต็มที่ Moisturizing สารสกัดจากผลต้นวิตามินและสารสกัดจากจมูกข้าวที่จะเผยผิวใสอย่างเปล่งประกาย Brightening Kombucha Complex Peptide Collagen ที่จะดูแลผิวที่สึกหรออย่างล้ำลึก Firming ผู้ดูแลปัญหาผิวได้อย่างตรงจุด ส่วนประกอบที่มีประโยชน์ซึมซาบได้มากขึ้น เพราะถูกส่งต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองทักดูดีไหมนะ